สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ Tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมษ Aries ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ The Moon Judgment ราชาถือไม้เท้า หนึ่งเหรียญ เจ็ดไม้เท้า หกดาบ เก้าเหรียญ เด็กถือดาบ หกเหรียญ ห้าไม้เท้า ตัวตนความคิด ช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะเพ้อฝัน อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลง อยากจะให้ฐานะสูงขึ้น อยากจะให้ปัญหาหมดไป แล้วก็อยากจะเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ แล้วก็ค่อนข้างจะอยากจะผลักดันตัวเอง ให้การเรียนหรือว่าการงานอยู่ในระดับที่มันดีขึ้นกว่าเดิม การเรียน การศึกษา ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เรียนเรื่อยๆ แล้วก็มีความฝันหรือตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าอยากจะทำนู่นทำนี่ให้ได้ตามที่ตัวเองต้องการ ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะ แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญหรือมีอาจารย์ที่ให้ความรู้ หรือให้คำปรึกษาเพิ่มเติม แล้วก็อาจจะมีการเรียนเพิ่มหรือไปติวเพิ่ม คณะสาขาวิชาสายอาชีพที่ช่วงนี้เรียนอยู่หรือศึกษาอยู่ เลือกจะเลือกในอนาคต การเงิน การบัญชี การบริหาร บริหารธุรกิจและการบัญชี วิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ครุศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การงาน อาชีพ ส่วนใหญ่งานที่จะต้องใช้จินตนาการหรือใช้ไอเดีย หรือใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างจะเยอะ มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ มีการปรับปรุงบ่อยๆ ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัว แล้วก็จะต้องพยายามศึกษาเรื่อยๆ สร้างประสบการณ์ แล้วก็มักจะเจอปัญหาไม่จบไม่สิ้นตลอดเวลา แต่ก็ไม่น่าห่วงอะไร ค่อยๆแก้กันไป ค่อยๆปรับกันไป อีกอย่างอาจจะมีการแข่งขันในที่ทำงาน ค่อนข้างที่จะต้องผลักดันตัวเองให้อยู่ระดับที่มันสูงขึ้นหรืออยู่ในลำดับที่มันดี อาจจะได้เป็นพนักงาน หรือในอาชีพการงานที่มันดีขึ้น มีหน้ามีตาหรือมีชื่อเสียงหรือฐานเงินเดือนที่มันสูงขึ้น การงานอาชีพ การบัญชี นักบัญชี นักทำบัญชี นักตรวจสอบบัญชี นักการเงิน นักวางแผนการเงิน หรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่ทำงานอยู่ในองค์กรที่ขายสลาก อาจจะเป็นขององค์กรรัฐหรือเป็นของเอกชนก็ได้ นักแก้ปัญหาที่ปรึกษานักติวเตอร์ครูบาอาจารย์ นักจิตวิทยา นักวางแผน นักวิชาการ นักจัดการงาน นักบริหาร เจ้าหน้าที่บริหาร ผู้บริหาร นักปล่อยสินเชื่อเงินกู้ต่างๆ การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำ หรือจากงานประจำ ค่อนข้างเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็ให้ระวังในเรื่องการซื้อของฟุ่มเฟือยหรือของที่อยากได้มานานเป็นชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่ ซื้อมาแล้วก็อาจจะหมดเงินเป็นก้อนใหญ่ หรือเป็นจำนวนเงินที่มาก ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆ แล้วก็หมั่นเก็บเงิน แล้วก็อย่าเป็นคนใจดีให้คนหยิบยืมเงิน หรือว่าช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน ในส่วนของโชคลาภ มีโชคมีลาภบ้างบ่อยๆ แต่ก็ไม่เยอะ อาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆ อาจจะได้มาคุ้มบ้างไม่คุ้มบ้างหรือเท่าทุน สุขภาพ สุขภาพค่อนข้างจะแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลีย หรือมีอาการวูบหลับ หรือมีอาการแบบแพ้แดดแพ้ลมแล้วเป็นลมได้ หรือเป็นความดันต่ำ ให้ระวังโดยเฉพาะในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ โดยเฉพาะที่สุดเลยก็คือทางน้ำ อาจจะมีปัญหาพลัดตกลงไปในน้ำได้ เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ในส่วนของอุบัติเหตุใหญ่ๆไม่มี ความรักครอบครัว คนโสด อาจจะพบเจอเจอรักระหว่างทาง ระหว่างการไปแก้ปัญหาให้กับใครหรือแก้ปัญหาให้กับลูกค้า หรือไปติดต่อธุรกรรมทางด้านประกันภัยประกันชีวิตต่างๆ จะเจอคนที่ดูคุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่า ค่อนข้างจะน่าดุ พูดจาเสียงดังโผงผาง แต่ก็จะมีอะไรที่คุยแล้วดูมีหลักการมีเหตุมีผล ก็ให้ดูดูกันไปก่อน อย่าเพิ่งคบหา ดูแล้วค่อนข้างจะ เอ่ออาจจะมีอะไรที่ขัดแย้งกันหาก คุยกันไปลึกๆมากกว่านี้ ควรจะดูๆกันไปก่อน ในเรื่องของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีบ้างที่ขัดแย้งกันพยายามอย่าคุยในเรื่องของการงานเพราะอาจจะทำงานที่เหมือนกันหรือต่างกันมากเกินไปแล้วคุยกันจูนกันไม่ติด คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ในเรื่องของการเงินเช่นกันถ้าจะช่วยเหลือใครก็ปรึกษากันก่อนว่าจะเอาเงินไปใช้อะไร อย่าคิดเองเออเองทำเองเพราะว่าจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้